สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ วันนี้นะคะ คลิปสำหรับชาวราศีมังกรเป็นคลิปส่องคนรักเก่านะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ถือเป็นคลิปที่เรามาดูกันเพื่อความบันเทิงนะคะ ชาวราศีมังกร ดูว่าเอ๊ะตอนนี้คนเก่าเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะอยู่ดีสุขสบายหรือเปล่ามีอะไรมีใครไหมประมาณเนี้ยนะคะ ลองดูกันนะสำหรับชาวราศีมังกรค่ะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ก็ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ จะมีไพ่ฝั่งชาวราศีมังกร แล้วก็ฝั่งของแฟนเก่าคุณซึ่งเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ เริ่มที่ชาวราศีมังกรก่อนเลย เป็นอย่างไรบ้างราศีมังกรในตอนนี้ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันในฝั่งของคนรักเก่าของคุณค่ะ <coughs> แม่หมอเปิดพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับแฟนเก่าหรือคนรักเก่าของคุณนะคะ สถานการณ์ที่เด่นชัดของเขาคือมีการเริ่มต้นใหม่ๆ คนใหม่ๆ ความรักครั้งใหม่ บางท่านเขาอาจจะกำลังพูดกำลังคุยกำลังดูใจกันกับใครบางคน ซึ่งหนึ่งละอาจจะยังอยู่ในสถานะเพื่อนนะอาจจะมากกว่าเพื่อนอยู่แต่ว่าก็กำลังคิด <coughs> กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะพัฒนาเป็นแฟนไหมนะคะ ในส่วนหนึ่งของแฟนเก่าคุณเนี่ยเขาก็ยังโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะยังมีไม่สบายใจเรื่องราวเก่าๆอยู่บ้าง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันอีกทีนึงนะคะ ที่เรารู้จริงๆเลยในตอนนี้ขออภัยพอบอกดูเพื่อความบันเทิงแล้วมาบอกรู้จริงๆที่รู้จากหน้าไพ่นะคะ คือ ได้มีความรู้สึกดีๆ ดูใจใครคนหนึ่งอยู่ ถึงแม้ว่ายังไม่มั่นใจว่าจะไปต่อได้ไหมนะคะ กับเรื่องราวเก่าๆก็ยังไม่ได้ออกจากใจไปทั้งหมด ยังมีความรู้สึกแบบ ก็คือเหมือนกับว่าไม่ใช่ว่าลืมไปหมด 100% แต่ว่าก็เหมือนกับเขาพยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ ส่วนตัวคุณเองแม่หมอก็มองว่าคุณพิจารณาใครบางคนอยู่ อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นคนที่เคยคุยกันนะคะ ซึ่งคุณเองคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่า ก็ให้เป็นเพื่อนก่อนนะเนาะ <laughs> ถูกใจไหมก็อาจจะถูกใจในระดับหนึ่ง เพราะว่าเราเองเราอยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่แล้ว คุณมองถึงการ เริ่มต้นใหม่ เรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาคุยในตอนนี้คุณก็ถูกใจ แต่พอจะพัฒนาความสัมพันธ์ไป คุณยังรู้สึกว่าคุณอยากที่จะพักนะคะพักกายพักใจ เราอยากดูไปเรื่อยๆก่อน เรารู้สึกว่าเรายังเหนื่อยนะคะ เรายังไม่พร้อมที่จะสานสัมพันธ์นะคะ ขอดูไปเรื่อยๆ อาจจะด้วยหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือความพร้อมด้านอื่นของเรานะคะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนรักเก่า ก็ยังมีส่องอยู่นะคะสำหรับชาวราศีมังกร ยังมีส่องยังมีแบบอยากรู้เรื่องราวของเขาความวุ่นวายใจบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาในใจก็ยังอยู่มันเป็นช่วงเวลาพยายามปล่อยวางอะค่ะ เรารู้แหละว่ามันจบ คุณยอมรับกับใจคุณว่าคุณกับเขาน่ะจบไปแล้วนะคะอุปสรรคหนทางข้างหน้าระหว่างเราสองคนน่ะมันยากเกินไปมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอกประมาณเนี้ยเราก็รู้เรารู้อยู่แก่ใจเอาง่ายๆ แต่ว่ามันก็ห้ามไม่ได้จากความรู้สึกเหมือนกับเราก็ยังอยากที่จะแบบเขาเป็นยังไงบ้างอย่างงู้นอย่างนี้นะคะมีส่องมีอยากรู้เรื่องราวมีเหมือนกับ คือเหมือนคนที่ยังตัดใจไม่ขาดเอาง่ายๆไม่ได้คิดว่าจะต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรอกเรารู้อยู่ว่ามันยากนะคะแต่ว่าก็ในเมื่อมันยังไม่ลืมเราพยายามลืมนั่นแหละแต่ว่ามันก็ยังอดใจไม่ได้ที่จะแบบอยากรู้เรื่องราวของเขาเขาทำอะไรอยู่เป็นยังไงมีใครหรือยังประมาณเนี้ยเนาะมาดูว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราล่ะ เขาก็ยังแบบว่ามีความเสียใจอยู่นะคะ คือคุณสองคนมีความเหมือนกันในอย่างหนึ่งคือ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกที่มั่นคง ลืมยากนะคะลืมยากรู้เขาก็รู้ว่าเลิกนะคะเขาก็พยายามที่จะก้าวต่อไปแล้วล่ะนะ หันหลังให้กับความสัมพันธ์แล้วแล้วเขาก็จะไปต่อเขาจะ move on เข้าไปข้างหน้าแล้วนะคะคุยกับคนใหม่แล้วด้วยนะแต่ว่า ไอ้สิ่งดีๆที่เคยมีร่วมกันหรือ ความเป็นเพื่อนความมั่นคงในระดับหนึ่งมันเหมือนกับคุณสองคนถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนได้กลับมาพูดได้กลับมาคุยกันก็จะสามารถคุยกันได้ด้วยดีนะคะ คือมันเหมือนกับ หน้าไพ่ไม่ได้โดดเด่นว่าคุณยังรักเขามันก็ไม่ขนาดนั้นแล้วเขายังรักคุณไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะแต่เป็นคนสองคนที่เลิกกันไปแล้วบาดแผล หรือความรู้สึกผิดหวังเสียใจมันก็ยังเกาะอยู่ในใจอยู่เล็กๆนะคะอาจจะต้องรอเวลาให้มากกว่านี้หน่อยไม่ถึงกับเครียดไม่ถึงกับกดดันมันก็มีความเหนื่อยมันมีความแบบยังไม่ปกตินะคะ อ่ะมาดูกันว่าช่วงพฤศจิกายน ระหว่าง ในส่วนของตัวคุณแล้วก็ตัวเขานะคะเป็นอย่างไรบ้างมาดูที่ <coughs> ชาวราศีมังกร พฤศจิกายนนะคะต้องบอกว่าคุณเองคุณค่อนข้างทำงานเยอะค่ะ ทำงานเยอะแล้วก็ทุ่มเทให้เรื่องของการงานความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือคนใหม่ๆที่เข้ามายังคงได้อยู่ในสถานะเพื่อนยังไม่คืบหน้าอาจจะดูดีถูกใจในระดับหนึ่ง <coughs> แต่คุณเองคุณก็ยังไม่แน่ใจ คุณรู้สึกเหมือนกับว่าฉันขอโฟกัสขอมุ่งมั่นในเรื่องของการทำมาหากินก่อนดีกว่าโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาตอบรับนะคะแต่ไม่อยากจะรีบร้อน หรืออาจจะเป็นเพราะว่าบางที คุณจะรู้สึกว่ามันก็เป็นช่วงที่เราก็กำลังต่อสู้กับหัวใจตัวเองอยู่เนาะเราก็พยายามปรับ ตัวปรับหัวใจพยายามยอมรับความจริงว่าฉันโสดอยู่นะตอนนี้อะไรประมาณเนี้ยฉันไม่มีเขาแล้วคนคนนี้นะฉันต้องก้าวต่อไปข้างหน้ามันเป็นความรู้สึกประมาณนั้นนะคะคุณโฟกัสในเรื่องการงานมากกว่าปกติแล้วก็พยายามที่จะดึงเอาความเชื่อมั่นของตัวเองออกมาพยายามจะก้าวต่อไปข้างหน้าให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ มุ่งเน้นเรื่องงานมากกว่าความรักใครเข้ามาคุยยังคงอยู่ในสถานะเพื่อนแต่คุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง <coughs> มีคนคุยเราก็คุยนะคะเพียงแต่ว่าไม่มากกว่านั้นนะคะมาดูในส่วนแฟนเก่าคุณ พฤศจิกายนนะคะกับคนที่เข้ามาพูดเข้ามาคุยแม่หมอมองว่าพัฒนาค่ะ จากสถานการณ์ปัจจุบันที่เปิดของเขาได้1ถ้วยพฤศจิกายนได้2ถ้วย พัฒนาละถูกใจมากขึ้นรู้สึกดีๆต่อกันมากขึ้นแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าเวลาที่เราไปส่องที่หน้าเฟซหน้าโซเชียลอะไรของเขานะคะ อาจจะยังไม่มีการเปิดเผยยังไม่ได้มีการแบบว่า เปิดเผยออกมาชัดเจนว่าคบใครอยู่คุยกับใครอยู่นั่นเป็นเพราะว่าเขาเองเขาก็ถูกใจในระดับหนึ่งแต่นะมันก็ยังเป็นช่วงเวลาของเขามันเป็นช่วงรอยต่อมันเป็นช่วงที่เขาเองเขาพยายามที่จะปล่อยวางเรื่องราวในอดีตพยายามจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ <coughs> เขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆนะเพียงแต่ว่าเขาเองเขาอาจจะยังอยากที่จะอยู่ตรงนี้คือจริงๆมันมีส่วนที่เหมือนกันกับคุณอีกเรื่องนึงนะคะต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าเป็นคนที่อยากจะทุ่มเทให้กับเรื่องของการงานทุ่มเทให้กับเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง คุณสองคนไม่ได้นึกถึงการที่จะกลับมา <coughs> ต่างฝ่ายต่าง อีโก้จัด เราก็จะรู้สึกว่าเราจะไม่เป็นฝ่ายติดต่อไปก่อนเขาก็จะไม่ติดต่อมานะคะดังนั้นก็อาจจะมีความสุขในส่วนของใครของมันในพื้นที่ของใครของมันกันต่อไปนะคะมาดูความเชื่อมโยงกัน ระหว่างคุณกับเขานะคะ แม่หมอใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่ง <coughs> ความเชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขานะคะในเดือนพฤศจิกายน ก็มีแอบแอบเฝ้ารอเนาะ คือต้องบอกว่า มันมี judgment ขึ้นมาไม่ต่ำกว่า2ใบเนาะ จาก2สำรับ judgment เป็นไพ่ของ การจบสิ้นเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ ในขณะเดียวกันมันก็บ่งบอกถึงความรู้สึกที่ยังวนเวียนต่อกันแม่หมอรู้สึกว่าคุณสองคนยังอยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่ได้ลืมกันซะทีเดียวแต่ว่า <coughs> พยายามจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ต่างคนต่างพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่พยายามที่จะลืมกันและกัน คุณก็พยายามตัดเขาออกไปพยายามจะไม่สนใจเขาก็พยายามตัดคุณออกไปนะคะไอ้แรงกระเพื่อมในใจอ่ะมันยังอยู่เวลานึกถึงกันมันก็ยังอยู่ต่างฝ่ายต่างยังต้องการเวลาในการที่จะเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะยังตัดกันไม่ขาดยังลืมกันไม่ลงมันยังมีแรงดึงดูดนะคะแล้วก็เวลานึกถึงกันอ่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ได้นึกถึงว่า <coughs> คุณก็ไม่ได้นึกถึงว่าเขาทำร้ายจิตใจคุณยังไง เขาก็ไม่ได้นึกถึงว่า ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นมันนู่นนี่นั่นคือต่างฝ่ายต่างไม่ได้นึกถึงเรื่องราวไม่ดี เวลาคิดถึงกันคิดถึงแต่ความทรงจำดีๆมันก็เลยยาก ยากที่จะลืมยากที่จะตัดยากที่จะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากกันและกันนะคะเพราะว่ายังนึกถึงแต่เรื่องราวดีๆแรงดึงดูดความทรงจำดีๆช่วงระยะเวลาที่ใช้เวลาร่วมกันที่อยู่ร่วมกันความสุข นะคะเพราะฉะนั้นก็จะยากหน่อย ก็ให้กำลังใจนะคะในเมื่อ โอกาสที่จะได้พูดได้คุยกันไหมมันก็มีนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีผลแบบเป็นรูปธรรมว่าได้พูดได้คุยกันแล้วจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมมันไม่ขนาดนั้น นะคะเพราะว่าแม่หมอมองว่าด้วยหน้าไพ่นะที่เปิดขึ้นมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนต่างฝ่ายต่างมีพื้นที่ของตัวเองแล้วต่างฝ่ายต่างมีเป้าหมายที่จะไปนะคะมันก็เลยอาจจะเป็นได้แค่ การได้รับข่าวคราวซึ่งกันและกันทำให้มีความรู้สึกดีๆหรือคิดถึงเรื่องราวเก่าๆขึ้นมาบ้างแค่นั้นเองนะคะไม่ต้องคาดหวังไกลมากนะคะ ให้กำลังใจค่ะนะเดือนถัดไปเนาะธันวาคมค่อยมาส่องกันดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสนุกสนุกเนาะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ